มาแล้วพี่จ๋าณัฎฐาขายรถสวยนะครับ คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับ อยากใช้รถไฟฟ้าอยากประหยัดน้ำมัน แต่กังวลว่าเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดจะไม่มีที่ชาร์จไฟ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับ ถ้าคุณใช้ MG HS ตัว X Sunroof ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงตามผมมารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับกันด้วยกระจังหน้านะครับดีไซน์แบบ 3 มิตินะครับโลโก้ MG ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบ projector lens Full LED นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ เดิมๆจากโรงงานรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับกระจกมองข้างคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ กุญแจอยู่ที่ 2 ดอกครับ มี Sentry Smart Keyless ให้ด้วย ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนัง two-tone นะครับ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ บอกได้เลยว่าหรูหราพรีเมียมมากๆเลยทีเดียวพวงมาลัย multifunction ครับ มาพร้อมระบบ Paddle Shift หน้าจอจะได้เป็นหน้าจอ touch screen ครับ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับ Air Auto เบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Auto Brake Hold ระบบ Push Start คันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ที่มากไปกว่านั้นคันนี้นะครับใช้เกียร์แบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ ขาดไปไม่ได้ครับในส่วนของตัวหลังคา panoramic sunroof นะครับ ส่วนท้ายนะครับดีไซน์โค้งมนลงตัวนะครับรับกับเส้นสายได้เป็นอย่างดีนะครับ ไฟท้ายจะได้เป็น Full LED ขนาดใหญ่ครับ ฝาท้ายนะครับจะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ บอกได้เลยว่าพื้นที่การจัดเก็บภายในเนี่ยโอ้โหกว้างขวางมากๆทีเดียวนะครับเบาะหลังสามารถที่จะปรับพับเอนลงไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับทุกกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ MG HS นะครับตัว Plug-in Hybrid นะครับตัว X Sunroof ท็อปที่สุดแล้วนะครับปี 2022 นะครับบอกได้เลยว่าวิ่งไฟฟ้าได้ 30 กว่ากิโล ประหยัดน้ำมันมากๆ เวลาที่เราใช้งานในเมืองนะครับ กรณีเดินทางไกลนะครับไม่ต้องกังวลครับ ปรับไปใช้ในโหมดน้ำมันครับ ก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครอบคลุมแล้วนะครับ ผมเปิดขายราคาครับเบาๆนะครับ แค่เพียง 589,000 บาท ผ่อนสบายเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเอง ประหยัดน้ำมันไม่ว่าที่สำคัญยังประหยัดเรื่องของค่างวดด้วยนะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับคุ้มค่านะครับทั้งเดินทางไกลนะครับทั้งใช้งานประหยัดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับ